สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะพามาชมรถนะคะ เป็นคันนี้เลย Toyota CH-R นะคะ คันนี้เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆ รุ่นท็อปสุดนะคะ ก็คือ Hybrid High นั่นเองนะ คันนี้มาในปี 2018 นะคะ คันนี้เนี่ยตัวรถติดสีเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจน ที่สำคัญคันนี้นี่คือได้ยางใหม่ด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้แล้วด้วยนะคะ อีก 10,000 กิโลเมตรนั่นเองเนาะล้ออัลลอยของเราเนี่ยก็คือสเปคเดิมจากศูนย์หมดเลย ตัวรถมีคิ้วกันสาดมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ กุญแจอยู่ในระยะก็คือสามารถกดเปิดประตูรถได้เลยนั่นเองนะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงจะไม่ได้พูดลงลึกถึงเรื่องของออปชันเท่าไหร่นะ เพราะว่าออปชันเนี่ยเขาจะมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ
แถมภาษีพรบ
แล้วก็คันนี้ภาษีพรบจะหมดเดือนนี้นั่นเองเนอะก็คือเดี๋ยวทางร้านนะคะ แถมฟรีภาษีพรบใหม่อีก 1 ปี ก็คือภาษีที่จะแถมใหม่เนี่ยก็จะหมดปีหน้า 67 นั่นเองนะคะ อ่ะคิ้วกันสาดมาให้ครบคันหมดแล้ว ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนี่เลยนะคะ พาดูพาชมภายในกันเล็กน้อย คันนี้มาจากโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วยผ้ายางเข้ารูปมาให้ครบหมดแล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารไม่มีริ้วรอย เบาะอยู่ในสภาพดีหมด ออปชั่นตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาให้มาครบครันหมดทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ประตูด้านหลังอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ที่เปิดประตูตอนหลังเนาะนี่เลยอ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นยางใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาดูดอกยางนิดนึงนะคะ ดอกยางยังโอเคอยู่นี่เห็นไหมล้ออลอยก็เป็นสเปคเดิมนะคะ ได้ยางใหม่ปี 2021 นั่นเองคุณลูกค้ายางใหม่ปี 2021 นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจนเลยนั่นเองเนาะอ่ะเราขออนุญาตแจ้งราคาเลย คันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึง คันนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วยเช่นกันนะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย แล้วก็หลังจากฟรีดาวน์แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณสัก คันนี้ผ่อนคร่าวๆนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสัก 11,000 กว่าๆนะ ตัวม่านบังสัมภาระอะไรก็คือมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูอีกหนึ่งจุดก็คือในส่วนของห้องโดยสารตอนหน้านะคะ ก็รุ่นท็อปเนาะ Engine Start ต้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ เสียงเครื่องเนี่ยเงียบมาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีออปชันตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามา ก็คือเป็นตัวออกนอกเลนนะคะ Dynamic Radar Cruise Control ด้วยนั่นเองนะ ก็คือสังเกตง่ายๆ ก็คือจะมีตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานั่นเอง แต่ว่าถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปเนี่ยออปชันตรงนี้เขาจะไม่มีนะคะ ต้องแจ้งก่อน ระบบ Air Nano E อะไรก็คือมาให้ครบคันหมดแล้วนั่นเองนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ประหยัดน้ำมันมากๆ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคันนี้ ใช้ได้ประมาณ 24 กว่าโลลิตรนะคะ 24 กว่าโลลิตรเนาะคร่าวๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 88997 นั่นเอง เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์อันนี้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วด้วยเช่นกันนะคะ
เปลี่ยนมาให้แล้ว เป็นหมื่นโล
ครั้งถัดไปก็คือใช้อีกหมื่นโล
อีกเกือบหมื่น
อีกประมาณเกือบหมื่นโล
เกือบหมื่นโล
ก็ไปเข้าเปลี่ยนที่โตโยต้าก็ได้นะคะ เพราะคันนี้ก็มีประวัติ
เช็คศูนย์ตลอด
เช็คศูนย์ตลอดมาด้วยเลยเช่นกันนะ
ตัวนี้ 5ปี 150,000 นะ วันปี 5 ปี 150,000
แล้วก็ คันนี้นะคะก็จะมีwarranty ให้อยู่ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนั่นเอง ขออนุญาตย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ตอนนี้จากโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ 699,000 บาท เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยจะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 11,000 กว่าๆนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็เป็นรถที่ติดสีเดิมๆทั้งคันเลย คันนี้สวยสวยมากจริงๆนะคะ